ลองนึกภาพวันหยุดอากาศดี คุณเดินเล่นในสวนสาธารณะ เจอเด็กๆกำลังวิ่งไล่ฟองสบู่ที่ลอยไปมา บางฟองแตกกลางอากาศ บางฟองสะท้อนแดดกลายเป็นรุ้งระยิบระยับ ทุกคนที่เห็นก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ฟองสบู่ดูเหมือนของเล่นง่าย ๆ แต่กลับมีพลังทำให้คนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หยุดมองได้ แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมฟองสบู่ทุกฟองต้องกลมเสมอ ทำไมมันไม่ออกมาเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือรูปหัวใจตามใจเรา คำตอบสั้นๆ คือ แรงตึงผิว แต่ถ้าพูดแค่นี้ก็ไม่มัน วันนี้เราเลยมาคุยกันยาวๆ แบบเมาพักเที่ยงผสมวิทยาศาสตร์ ว่าทำไมฟองสบู่ถึงดื้อด้านกลมตลอดกาล ก่อนอื่นต้องรู้จักฟองสบู่ให้ลึกขึ้น ฟองสบู่ไม่ใช่แค่ก้อนอากาศเล่นๆ แต่มันคือฟิล์มน้ำสบู่บางเฉียบ ที่ห่ออากาศไว้ข้างใน ฟิล์มนี้บางกว่าผิวหน้าเราที่ทาครีมบางๆ อีก แค่ลมเบาๆ หรือปลายนิ้วแตะก็แตกแล้ว เวลาเราเป่าลมเข้าไปในห่วง ฟิล์มสบู่จะขยายออก แต่โมเลกุลของมันไม่ได้กระจายมั่วๆ มันจะรีบจัดตัวให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เหมือนเราตอนเช้าวันจันทร์ที่อยากทำงานน้อยๆแล้วกลับบ้านเร็วๆ ธรรมชาติก็ขี้เกียจพอๆกัน เลยเลือกให้ฟองสบู่เป็นทรงกลม เพราะทรงกลมคือรูปที่ใช้พื้นที่ผิวน้อยที่สุดสำหรับปริมาตรอากาศเท่ากัน ถ้ายังนึกไม่ออก ลองเปรียบเทียบเหมือนห่อของขวัญ ถ้ามีของชิ้นหนึ่ง คุณอยากใช้กระดาษให้น้อยที่สุดห่อยังไงดี ถ้าเป็นก้อนกลม คุณใช้กระดาษไม่มากก็ปิดได้รอบ แต่ถ้าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม คุณต้องใช้กระดาษเยอะกว่า แถมยังห่อไม่สวยอีก ฟองสบู่ก็คิดแบบนั้นแหละทำไมต้องยุ่งยาก กลมไปเลย ง่ายดี เห็นไหม ธรรมชาติก็มีนิสัยสายประหยัดพลังงานเหมือนมนุษย์ แรงตึงผิวคือพระเอกของเรื่องนี้เลย ลองนึกภาพว่าฟิล์มสบู่เหมือนหนังยืด ที่มีเชือกเส้นเล็ก ๆ ดึงทุกด้านเข้าหาศูนย์กลางเสมอ มันไม่ชอบให้ผิวตึงเกินไป เลยกระจายแรงดึงให้สมดุลในทุกทิศทาง และผลลัพธ์คือ ทรงกลม ต่อให้คุณจะห่วงรูปหัวใจ รูปดาวหรือสี่เหลี่ยมเป่า ฟองตอนอยู่ในห่วงอาจดูมีเหลี่ยมคม แต่พอหลุดออกมา มันก็จะรีบกลับมาหาความกลมเหมือนเดิม เพราะธรรมชาติไม่ชอบเหนื่อย แล้วฟองสบู่เป็นรูปอื่นได้จริงไหม คำตอบคือทำได้ ถ้าโกง นักวิทยาศาสตร์และนักเล่นฟองสบู่เคยทดลองทำโครงโค้รูปสี่เหลี่ยมหรือรูปดาว จุ่มลงไปในน้ำสบู่ แล้วเป่าลมเข้าไป ฟองที่เกิดขึ้นเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือดาวจริง ๆ แต่ถ้าสังเกตใกล้ ๆ จะเห็นว่าผิวด้านในยังคงโค้ง ไม่ได้เบนราบอย่างที่ตาเห็น ฟองสบู่แค่ถูกบังคับให้ขึงตามโครง แต่ลึกๆ มันก็ยังพยายามจะกลับไปเป็นทรงกลมอยู่ดี สรุปคือต่อให้บังคับแค่ไหน ธรรมชาติก็ยังหาทางไปสู่ของง่ายที่สุดอยู่เสมอ เรื่องฟองสบู่ยังพาเราไปเชื่อมกับสิ่งใหญ่ ๆ ได้อีกนะ อย่างทำไมดาวเคราะห์หรือดวงดาวถึงเป็นทรงกลม ก็หลักการเดียวกันเลย แรงโน้มถ่วงดึงเข้าหาศูนย์กลางทุกทิศทาง สุดท้ายวัตถุใหญ่ๆก็กลายเป็นกลม ไม่ต้องคิดเยอะ ธรรมชาติมีสูตรลับเดียวคือกลมไว้ก่อนประหยัดดี พูดอีกแบบ โลกก็ไม่ต่างอะไรจากฟองสบู่ยักษ์ในอวกาศ เพียงแต่มันแข็งแรงและมีแกนกลาง ทีนี้มาพูดถึงความสวยงามของฟองสบู่บ้าง นอกจากความกลมแล้ว ฟองสบู่ยังมีสีรุ้งสะท้อนผิว เกิดจากแสงที่สะท้อนและหักเหในฟิล์มบางๆ ทำให้ฟองสบู่เหมือนจิตรกรรมมีชีวิตที่เคลื่อนไหวไปมา ฟองหนึ่งอาจมีลวดลายเหมือนท้องฟ้า อีกฟองอาจเหมือนน้ำทะเล เป็นงานอาศิลปะที่ลอยกลางอากาศแล้วก็หายไปทันที แบบสั้นๆ นี่ง่าย แต่กินใจ ถ้าจะตลกหน่อยฟองสบู่ก็คือขี้เกียจของจักรวาล เพราะมันเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดเสมอ ไม่ต้องออกแบบใหม่ ไม่ต้องเสียแรงเพิ่ม แค่กลมก็จบเรื่องแล้ว เป็นเหมือนเพื่อนคนนั้นที่สั่งข้าวร้านเดิมทุกวัน เพราะว่าไม่อยากคิดเยอะ เห็นไหมว่าไม่ใช่แค่คนที่เป็นสายชิล ธรรมชาติก็ชิลไม่แพ้กัน สรุปแล้ว ฟองสบู่ทำไมถึงกลมเสมอ เพราะแรงตึงผิวบังคับ และเพราะธรรมชาติชอบทางลัดที่ง่ายที่สุด การเป็นกลมคือทางออกที่คุ้มทางงานที่สุด และมันก็ออกมาสวยงามด้วย จึงเป็นความบังเอิญที่น่ารักของจักรวาล คำถามปิดท้าย ถ้าให้คุณออกแบบฟองสบู่เอง คุณอยากได้ฟองแบบไหน ลูกบาศก์สี่เหลี่ยม ดาวห้าแฉก หรือหัวใจสีชมพู และถ้าเห็นฟองหัวใจลอยมาตรงหน้า คุณจะเป่าให้แตก หรือว่าจะยกมือถือถ่ายเก็บไว้ลงสตอรี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง รู้ไว้ใช้จริง เพราะเรื่องเล็กๆ อย่างฟองสบู่ ก็ซ่อนบทเรียนเรื่องของโลกเราได้เหมือนกันนะ